พามาดูเต็นท์ขาสีดำก่อนครับว่ามียังไงขาสีดำกับขาสีเทานี่ต่างกันไงเอ่ยน้อย
ตัวขาสีดำจะเป็นปลดล็อกแบบบีบอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัวสีเทาจะเป็นแบบสลักดึง
แล้วก็ขาสีเทา อ๋อแล้วก็ตัวไหนแข็งแรงกว่ากันเอ่ย
ตัวสีเทาแข็งแรงกว่าครับ แล้วก็
อ๋อ
เหล็กจะหนากว่าตัวสีดำ
อืม แล้วก็มาถึงตัวสีส้มต่างกับตัวสีเทาไง ก็จะแค่
สีส้ม มันก็จะพรีเมียมกว่าตัวขาสีเทา
อ่าอันนี้เห็นบอกเป็นยี่ห้อ
แล้วก็อันนี้เป็นของ Lucky Frame
อ่าฮะอืม ตัวนี้ก็แข็งแรงไปแบบเห็นบอกจำนวนเหลือไม่เยอะแล้วใช่ไหมเหลืออยู่
เหลืออยู่แค่สิบสองหลังสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อสิบสองล่างจะหมดแล้วโอเคแล้วตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นยังไงเอ่ย เห็นบอกเป็นขาหกเหลี่ยม
ตัวนี้ขาหกเหลี่ยม
แข็งแรงสุดเลยใช่ไหมรุ่นนี้
ตัวนี้แข็งแรงสุดในร้านเลยครับ
อ๋ออ่าฮะอืม เดี๋ยวจะให้น้อยช่วยกางเต็นท์สองคูณสองที่บอกราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทให้ดูหน่อย จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของเต็นท์สองคูณสองให้ดูขาดำ ตัวนี้เป็นตัวกดปุ่มแบบ ใช้แป้นยางรองรับก็ดึงออกมาประมาณนี้ นี่มาหน้าร้านก็จะกางแบบนี้ให้เลยใช่ไหม ปุ่มประมาณนี้ โอเคอ๋อนี่ตีตุ๊กแก
อันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกครับ
ก็ใส่แต่ละมุมไปให้โอเค
ไป
แต่ตรงกลางก็มีตีตุ๊กแกเหมือนกัน
แล้วก็ตรงนี้ก็มีตีนตุ๊กแกอันหนึ่ง
อ๋อโอเค ตีตุ๊กแกหน่อย
เอาฝั่งนี้ก็ได้มีโลโก้ด้วย
อ่ะนี่โลโก้นี่ของยี่ห้อ Easy Light นะขอดูตีตุ๊กแกหน่อยดิแต่ละมุมก็มีตีตุ๊กแกนี้เหมือนกันใช่ไหมเอ่ย
มีทั้งสี่มุม
แล้วโอเค ก็คือเกาะมันแบบรวมๆก่อนเนาะ
ครับ แล้วก็มีตรงนี้อีก
ตรงกลาง
ครับ
โอเค ล็อกเข้าไป หลังจากคลุมผ้าเสร็จแล้วยังไงทำอะไรต่อ
อันนี้ก็กางออกมาให้เราเข้าไปข้างในได้นะครับ
อ่า
เสร็จแล้วก็เข้ามาข้างในตรงนี้ แล้วก็
ดันตัวนี้ขึ้นไป
ยกตรงนี้ขึ้นนะครับ นี่ดันขึ้น
โอเค
เสร็จแล้วก็มาล็อกตรงมุมเนี่ย
ตรงนี้ครับตรงนี้ทำยังไงเอ่ย
อันนี้เราก็ ดันขึ้นไป
ดันขึ้นไป
ให้มันล็อก
อ๋อแค่นี้ก็อยู่แล้วเนาะโอเคงั้นถ้าทำอย่างนี้ทั้งสี่มุมเลย โอเค แล้วทีนี้ อันนี้มันเตี้ยสุดเหรอหรือว่าทางไงทำทำยังไง
อันนี้ปรับสูงได้อีกครับ
อ๋อโอเคแล้วก็ปรับสูงดู
แล้วก็เวลาปรับก็เหยียบตรงแป้นแล้วก็ดึงขึ้น
อ่า อ๋อโอเค อันนี้ก็คือเตี้ยสุดใช่ไหมนี่
อันนี้เสร็จแล้วครับ
โอเคอันนี้คือราคาเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้
ตัวนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาทเนาะแล้วถ้าเกิดไปรุ่นที่หนาขึ้นกว่านี้เป็นรุ่นที่หนากว่านี้ที่ที่บอกว่าพันสองเก้าสิบจะต่างกันตรงไหนเอ่ย
ต่างกันที่ผ้าครับ
อ่าฮะ
ขาตัวเดียวกัน
ผ้าตัวนี้เป็นเบอร์อะไรนะ
เป็น ซี ดี แปด แปดร้อย
อ่า
ดี ครับ
อืมโอเคแล้วมันต่างไงลองชั่งน้ำหนักให้ดูหน่อยซิว่ามันต่างไงกันเยอะไหม อันนี้แปดร้อยดี
แปดร้อย ดี จะหนัก
ได้สองจุดห้ากิโล โอเคเดี๋ยวเอาห้าร้อยดีมาลองให้ดูชมชั่งดู
ตัวหกร้อย ดี จะหนักแค่
หนึ่งจุดสามห้าเอง ก็ต่างกันประมาณโลกว่าๆอ๋อมันต่างกันเยอะเหมือนกันโอเค แต่เป็นขาแบบเดียวกันใช่ไหมที่พันสองเก้าสิบอ๋อโอเค
ขาแบบเดียวกันครับ
แล้วถ้าดีก็ขึ้นกว่านี้หน่อยเป็นรุ่นไหนเอ่ย ถ้าเป็นหนากว่านี้ก็จะเป็นผ้า ยูวี
เป็นผ้า เป็นผ้า ยู วี ครับ
อ่ามีกี่สีเอ่ยผ้า ยู วี
ผ้า ยู วี มีน้ำเงิน ขาว แดง เขียวครับ
โอเคแล้วผ้า ตัว ซี ดี ห้า มีกี่กี่สีเอ่ย
ซี ดี ห้า มีขาว เหลือง ส้ม แดง น้ำเงิน ฟ้า ชมพู เขียว ดำครับ
อ๋อโอเค แล้วก็มาถึงรุ่นที่ดีขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นไหนเอ่ย
จะเป็นตัวขาสีเทา
อ๋อตัวนี้
ปลดล็อกแบบสลัก
ปลดล็อกสลัก
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวน้อยลองกางตัวนี้ให้ดูหน่อย เดี๋ยวเก็บเราเก็บตัวนี้ก่อนวิธีการเก็บก็คือ
เวลาเก็บก็ กด
โอเค เราดึงลง
อันนี้เวลาเก็บก็ต้องบีบตรงนี้เลยนะครับบีบแล้วก็ดึงลง
อ่าฮะ อ๋อโอเคอ๋อประมาณนี้เอง เดี๋ยวลองกางตัวสีเทาให้ดูยังไม่ต้องใส่ผ้าก็ได้ดูเฉพาะขาอย่างเดียวก็ได้
อันนี้คือจั่ว
ตัวนี้คือจั่วที่ต้องใส่เข้าไปใช่ไหมเวลาลูกค้าไปถึงที่บ้าน
ไว้ใส่ ก็ใส่แบบนี้เลยนะครับ
ถ้า ใส่แบบนี้ใช่ไหม
ใส่
ลงไปตรงกลาง
แค่นี้
โอเค
ครับ
ไอ้ลงกลางให้ดูไม่ต้องใส่ผ้าก็ได้
อันนี้แล้วก็ดึงออกมา
ดึงมาประมาณนี้ ไหนดึงให้ครบสองเมตรเลยดิ แล้วก็เวลาใส่ตรงนี้
เวลาใส่ผ้าเสร็จแล้วก็อันนี้ก็ดึงดันขึ้น
อ๋อมันก็ล็อกทำงานอย่างนี้เลย โอเคไหนลองทำดูอีกฝั่ง
อันนี้แค่ดันขึ้นเฉยๆปึ๊บ
แล้วเวลาปลดปลดยังไงเอ่ย
มันล็อก เวลาปลดก็ดึงออก
อ๋อแค่นี้เองหลุดแล้วเราปลดอีกฝั่งก็เก็บเลยก็ได้ เดี๋ยวพาไปดูขาสีส้ม ตัวนี้แข็งแรงกว่าแต่รู้สึกจะดูเบามือกว่า โอเค
อันนี้ก็จะเป็นขาสีส้ม
ไหนตัวนี้ขาสีส้มตัวนี้เป็นของยี่ห้ออะไรนะ
เป็นของ Lucky Flame ครับ
อ่า ตัวนี้เป็นลูกยาง ลองกดลูกปืน โอเคไหนลองดึงขึ้นมาสองเมตรให้ดูหน่อย ดูตอนล็อกให้หน่อยหน่อย
ส่วนตอนล็อกก็ดันขึ้นเหมือนเดิม
โอเคอ๋อประมาณนี้เอง ล็อกสองฝั่ง โอเค ตัวนี้ก็ ดูแข็งแรงมากเนาะ ได้แล้วอันนี้เก็บก่อนเลยแล้วกันแล้วดูอันสุดท้ายตัวหกเหลี่ยม
อันนี้เวลาเก็บก็บีบ
อ๋อโอเค
เป็นขารุ่น
แล้วก็นี่เป็นตัวสุดท้ายเป็นขาหกเหลี่ยม
ตัวหกเหลี่ยม
ตัวนี้แข็งแรงสุดเลยใช่ไหมน้อย
ครับตัวนี้แข็งแรงสุดในร้านเลยครับ
อืมอืมโอเคไหนเดี๋ยวจะลองใส่ผ้าให้ดูนะตัวนี้ ว่าเป็นไงบ้าง ก็ดึงออกมา
ครับอันนี้ก็กางออกมา โอเค
ตัวนี้ตัว
อันนี้จะปลดล็อกจะเป็นอีกแบบหนึ่งเวลาเก็บแล้วก็กดอย่างนี้
ตัวนี้ไม่ทำเลย อ๋อโอเค
ครับ
เดี๋ยวน้อยลองใส่ผ้าให้ดูดิ ผ้าตัวนี้เห็นบอกจะเป็นผ้าเฉพาะของมันเลย
ตัวนี้ผ้าจะโดยเฉพาะมีแค่ตัวหกเหลี่ยมครับ
อ่า Easy Light ใช่ไหม
เป็นของ Easy Light ครับ
อ๋อโอเคได้
อันนี้ก็ตรงมุมก็เป็นตีนตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแก
ครับแล้วก็แปะลง ไปให้มันตรงหัวเสากับตรงมุมหักมันพอดีนะ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็ใส่ แล้วก็เข้ามาข้างในแล้วก็ยกตัวตรงกลางขึ้น ขึ้นเสร็จแล้วก็มาจับตรงนี้
ทำยังไงเอ่ยตรงนี้
อันนี้ก็ดันขึ้นครับ
อ๋อผ้ามันใหม่ก็จะแข็งนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
ไหนลองใส่อันที่สองให้ดูหน่อย ก็จับตัวเสาไว้
ใช่ครับ
โอเคอ๋อก็เป็นอย่างนี้แล้วตอนปลดปลดทำไงเอ่ย
เวลาเก็บก็กด
อ๋อโอเคอันเดี๋ยวเรากางให้ดูหน่อยได้ว่าเป็นยังไงบ้าง ความสูงให้ดูหน่อย
อันนี้เวลาปรับสูงก็เหยียบเหยียบฝั่งที่มันไม่มีตัวปุ่มปลดล็อกนะครับ
อือฮึ
เหยียบให้เหยียบฝั่งนี้
อ๋อเหยียบฝั่งนี้
ครับเหยียบฝั่งนี้ไม่ได้ตัวนี้คือตัวล็อก
อ๋อมีตัวล็อกอ๋อโอเค ไหนน้อยลองเหยียบให้ดูดิ อ๋อโอเคประมาณนี้
อืม
ตัวนี้ไว้ทำอะไรเอ่ย
อันนี้ก็จะมีตัวยางเอาไว้เอาไว้ดึงผ้าครับก็เอามาเกี่ยวตรงนี้ได้เลย
อ๋อตรงขอบตำแหน่งให้มันให้มันตึง
ครับ
ของรุ่นอื่นรู้สึกจะไม่มีนะตัวนี้
เอาไว้ดึงผ้า ไม่มีครับรุ่นอื่นไม่มี
อืมมีทั้งสี่มุมเลย
มีทั้งสี่มุมเลยตัวนี้
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวลองน้อยลองเก็บให้ดูหน่อย วิธีตอนเก็บ
เก็บ
ก็ปลดอันนี้ก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็ปลดลูกยางตัวนี้
ก็อันนี้ก็บีบ
อ๋อง่ายๆเองเนาะ
ตรงขาก็เหมือนกัน
กดแล้วก็
ครับ
ดึงลง
อันนี้ก็กด
เก็บเลย